เอาแล้วนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ลูกอิสานบ้าการ์ตูนนะครับ วันนี้นะครับเราก็ยังมาอยู่ในการ์ตูนที่มีชื่อเรื่องว่า ข้ามเวลาเกิดใหม่ ในร่างตัวร้ายกลายเป็นเทพนะครับ ก่อนที่ทุกคนนะครับจะเข้าไปรับชมคลิปพร้อมกัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกอิสานด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนพร้อมแล้วนะครับก็รับชมคลิปไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เฮ้ย ตั้งสติก่อน รีบไปคุ้มครอง ท่านผู้นำเร็วเข้า ท่านหมอผี พวกเรามาช่วยท่านจับมันแล้ว พี่ชาย ข้าว่าเราต้องเร่งปิดงานแล้วล่ะ ได้เลย ข้าไม่ต้องการพวกเจ้าหรอก รีบไปคุ้มกันมา อย่าให้พวกมันชิงไป แต่ว่าท่าน เอานะ แค่แมลงวันสองตัวเอง ข้าจัดการเอง พลังรุนแรงมาก ฮ่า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 ไม่มีทางเข้าถึงตัวมันได้เลย หวังหญิง ระวังตัวด้วย เอ๋ตายซะ ไอ้หมอผี ฝันไปเถอะโธ่โว้ย ฮ่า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 แกพลาดแล้วและแล้วก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกอิสานด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ